สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายชาวอีสานทุกผู้ทุกคน คลิปนี้แอดมินมาอัปเดตเรดาร์ล่าสุด ฝนหลาย ฝนเพียบ ฝนแฮงขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ แลงนี้คืนนี้มีฝนอยู่ไสภาคอีสานของเฮาไปรับชมรับฟังกันเลย เนื่องจากมื้อนี้ภาคอีสานจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละ 14 ร้อยละ 40 ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงจ้า ไปรับชมกันเลย เรดาร์ที่ 1 ตรวจพ้อกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังปานกลางถึงหนัก กลุ่มฝนแฮงขึ้น ปกคลุมพื้นที่อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย อำเภอบ้านผือ หนองหาน ไชยวาน วังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี หนองบัวแดง ภักดีชุมพล หนองบัวระเว บ้านขว้าว เมืองคอนสวรรค์ เทพสถิต จตุรัส เนินสง่า คอนสาร จังหวัดชัยภูมิ ซำสูง จังหวัดขอนแก่น สว่างแดนดิน ส่องดาว วาริชภูมิ พรรณานิคม กุดบาก ภูพาน จังหวัดสกลนคร ชื่นชม โกสุมพิสัย วาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม ห้วยเม็ก ยางตลาด สามชัย คำม่วง สหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ ศรีสมเด็จ เมืองจังหาร พนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด กุดชุม ไทยเจริญ เมืองป่าติ้ว คำเขื่อนแก้ว มหาชนะชัย จังหวัดยโสธร ศิลาลาด ห้วยทับทัน ปางกู่ จังหวัดศรีสะเกษ ศีขรภูมิ สำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์ แก้งสนามนาง วังน้ำเขียว ปักธงชัย จังหวัดโคราชจ้า เรดาร์ที่ 2 ตรวจพ้อกลุ่มฝนปานกลางถึงหนักอยู่ที่อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย อำเภอสว่างแดนดิน พรรณานิคม กุดบาก ภูพาน จังหวัดสกลนคร อำเภอเสลภูมิ พนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอไทยเจริญ กุดชุม คำเขื่อนแก้ว เมืองยโสธร อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร อำเภอศิลาลาด จังหวัดศรีสะเกษ อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ และก็ สปป.ลาวจ้า ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ถ้ามีเรดาร์ครั้งต่อไปแอดมินจะรายงานให้ทราบ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ